เฮ้ยมีมีมี
เตรียมเซตที่สี่ ห้าร้อยเมตร ตั้งพาย
ข้างหลังสกิดมาข้างหลังสกิดมา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ล็อกล็อก
เจ็ด
ล็อกไว้
แปด เก้า หนึ่งเก้า เก้า ดึงรถสตกดึงรถสตก อย่า ยืดไป
โอ้ลงให้เต็มใบดิทำไมลงไม่เคยเต็มใบเรา เออ ยืดมาดิยืดมาลงให้เต็มใบลงให้หนัก
โอ้เดี๋ยวเร่งโอ้
ตอนเดินไม่ต้องเร่งเลยบอกว่าไง เดินให้หนักอย่างเดียวไม่ต้องเร่ง
ดึงไปดึงไป
ยืดมายืดมา ยาว
ยาว
ปล่อยเขาแซงไป เอานะสิบคู่นะ
สิบคู่
หนึ่ง
กดหนักอย่างเดียวไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
สามหนักหนักดึงไป
สี่
ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งยาว
เดินยาวมาเดินยาวมาเดินหนักมา ลำตัวลำตัวไปไหนลำตัว
รถตกรถตก ช้าช้าแต่หนัก
ลงให้เต็มหน้าใบเลย
ยาว
ลำตัวเกอร์ประคองลำตัวให้ได้
เร่งเร่ง เร่ง
เน้นให้ได้เน้นให้ได้ ยาว
ยาว หนึ่ง สอง สามดึงไปก่อนเลยสี่ ห้า หนักหน่อยหนักหน่อยหกเหลือไม่ขึ้นเลยเอ้ยเจ็ด แปด เก้ากดไป หนึ่
ขยับขยับ
หนึ่งขยับ สองขึ้นมาเลยสาม สี่ ห้า หกขยับมาเจ็ด แปด เก้า สอง